ที จี เอ็น Partner Present
อ่าโอเคครับผมกอกกอกกกกกกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใบไม้ Channel อยู่กับผมใบไม้อาวีอีกแล้วในเกม Minecraft ในในคอมใน พี ซี นะฮะ ก็นั่นแหละครับหายไปนานกับเอาชีวิตรอดประมาณนั้น ใช่เลยแล้วก็ อี พี เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ แล้วก็อยู่กับสโนวี่อีกแล้วหวัดดีวันนี้หวัดดีนะหวัดดี ฮัลโหลโอเค อืม ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ไม่ได้เล่นไหมครับ เอาชีวิตรอดนานมาก แล้วไหมครับ ในคอมก็ไม่ได้เล่นนานกัน เพิ่งลงคลิปไปเมื่อวาน สอนทำไก่ระเบิด ไก่สี่แฉก ไก่ห้าดาว ห้าดาว โอ้นั่นแหละ เมื่อกี้กดทิ้งเหรอ โอเค กดทิ้งเฉย กด ทิ้งเฉยเลยดาบ โอเคไป ภารกิจของเราคือตัดไม้อีกแล้วเราตัดไม้เพื่อมาทำอะไรสักอย่าง เก็บไว้ก่อน เปลี่ยนโปรแกรมมา เปลี่ยนโปรแกรมอ่านแล้วดูไม่แหลกเลย ไม่แหลกเลยด้วยนิดเนี่ย ไม่แหลกเลยสักนิดก็ไม่แหลก เอ้ไม้มันคนละสีกันนี่นะ นี่ต้องอันนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าตอนเห็นที่ช่องข้างล่างนะ ช่องข้างล่างอะตรงที่มีดาบมีไม้อะไรพวกนั้นนะดูที่ไม้ดิ ตอนขุดแล้วตอนมันเก็บมันเด้งอะแปลกๆอะปึ๊ก ปึ๊ก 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 โอเค ก็โอเคอยู่นะไม่ว่าความหิวก็จะลดลงเรื่อยๆเพียวเพียวกินก่อน เก็บไม้ด้วย กิน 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 กินอันนี้ก่อน เหลืออันนึงก็กินแค่อันเดียวนะ หรือเปล่า ประมาณนั้นแหละ ไม่ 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 อีกสักนิด อืม โอเค อิ่มแล้ว วันนี้เรามาขุดเหมืองต่อด้วย ใช่ เพราะว่า จะอะไรนักหนา เพราะว่าตอนนั้นเรายังขุดที่ยังไม่สำเร็จที่ภารกิจของเราต้องให้มันได้แร่สักนิดนึง ได้แร่จริงๆสักนิดนึงนะ มาเถอะไป ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ผมเริ่มไม่จัดของอะ มาตอนไหนก็ มาเลย เอาวางไว้ไหนก็วางไว้เลย ขุด ขุด ขุดไปเรื่อยๆ ขุด แล้วก็ขุด ขุด แล้วก็ขุด แล้วก็ขุด ลงไป ครั้งนี้เอาลงไปสักหน่อย แล้วก็ตรง อันนี้ตรง ตรง เดี๋ยวดู มันไม่มีเสียง Minecraft เลย ปิดอยู่อะ ไม่เป็นไร มันใส่หูฟังทำเพื่ออะไร ช่างมันเถอะ โอเค ขุดลงไป เอ้ย เริ่มมืดแล้ว มีท็อตสามอัน เออ ลืมคุยเรื่องท็อตไปเลย ไม่ ปึก เฮ้ย อืม ขุด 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 เออ ถึงอันนี้ เครื่อง อันนี้เป็นบวก เล่นในคอมจะถนัดกว่าในโทรศัพท์ บางคน เหมือนผมอะเล่นโทร เล่นในโทรศัพท์แล้ว มีเครื่องหมายบวกอะตรงกลางอะ มันรู้สึกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ หรือบางครั้งก็ได้ก็ถนัดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็น Hunger Game เนี่ย ไม่อะ และเล่นด้วยจอยมันต้องใช้เครื่องหมายบวกใช่ไหม แล้วมันก็ยากอยู่ <gasps> เจอแล้ว เหมือง เดี๋ยว อุดก่อน อุด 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 อุดแบบนี้ ใช่ เลย ใช่ แล้วก็ลงไป บึกบึก แล้วเอาประตูใส่อย่างนี้ อันนี้ก็ขุดออก นั่นแหละ นั่นแหละ ปักทอดไว้ด้วย บึก นี่เราได้เปิดมอนอยู่ปะ Easy โอเค Easy ถือว่าง่ายอยู่ แต่เหมือนไม่เจอด้วยซ้ำมอน อ้าว เจอถ่าน ไม่รู้ ขุด ไม่ละ แค่นี้แหละ <sighs> ดุนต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 ุนอะไรขึ้นมา ปิด โอเค ยัง ยังไม่มืด เริ่มมืด เริ่มมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็เรื่อยๆ เหลือไว้สักสองอัน นั่นแหละ ใช่ แล้วก็ประตู บานหนึ่ง นั่นแหละ อ่า โอเค อ่า เอาชีวิตรอดก็ไม่ได้เจ๋งแบบพี่แท็กเคิล ที่แบบมี redstone redstone มีอะไรเจ๋งๆ ทำไม่เป็น บอกเลยบอกตรงๆทำไม่เป็น พวก redstone อ่ะใช้ไม่เป็นเลย ฮะ พูด พูด ก็คือตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงเกมอะไรทั้งนั้น ถ้ามีเสียงซอมบี้ก็ไม่ได้ยิน โอเค กลับกันก่อน ทำไงดีให้รู้ว่าไหน นี่ต้องปัดไว้อย่างนี้ด้วย จะได้รู้ว่านี่ คือทางกลับบ้าน แค่นี้เข้ามาในบ้านก็ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วไม่มีอะไรที่ต้องห่วง ใช่แหละ แล้วนอกบ้านล่ะ ไม่มีตัวอะไรเลยเหรอ ตรงนั้นเหมือนเห็น ซอมบี้ แค่นั้นแหละ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิด แล้วก็มีเห็นตา spider แล้วก็ spider เอานู้นอีก มา spider มันเยอะเนาะ อ๋อ creeper นั่งเลย ผมนี่นั่งเลย ผมนี่นั่งเลย เออ หวัดดีหวัดดี ไม่ได้เอา skin มาใส่ ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะเล่นในคอมไม่อะไรทั้งนั้นอะ texture pack ไม่ skin ไม่ mod ไม่ ไม่อะไรทั้งนั้นอะ เออ ถ้าเล่นในโทรศัพท์ขอมาก็อาจจะ ในโทรศัพท์ถ้าเล่น เล่นอะไรแล้วขอให้รีวิว mod นู้น mod นี้ก็ก็ได้ ไม่มีปัญหา รีวิว mod ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ หน่อยได้ เดี๋ยวจะหามาดู แต่มันคือ mod อะไรเราจะไม่รู้ นั่นแหละ ตอนนี้เราจะทำอะไรต่อ กี่นาทีแล้วอะ เก้านาที โอเค แล้วเดี๋ยว เราก็ต้อง ไปบูมัน บูให้ตายเล่นๆ ไม่เอาดาบไปด้วย เขาตายไปก็ตายเล่นๆ เท่านั้นแหละ เวล เวลคง ไม่เก็บแล้ว ไม่ได้องค์เอนชงเอนชานอะไรอ่ะ อ้าว creeper หาย เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม หรืออยู่ด้านนู้น ด้านนี้ นี่ไง creeper โอ้ไม่โดน ไม่โดน อ๋อโดน โดน โดนอีกแล้ว โอ้ creeper ไม่เอาแล้วไม่อยากให้โดนระเบิดเป็นรู เป็นรูมารูตรงนี้มา ตรงนี้จะไม่อุด เป็นก็เป็นไป ตายก็ตายไป โอ้ ซอมบี้ถือ ที่ขุดเหรอ บูม โอ้ ตายแล้ว อยากรู้ว่าซอมบี้ถือที่ขุดแล้ว ถ้าฆ่าแล้วจะเป็นไง อะไรตัวอะไร ยิงอะไร อ๋อ spider ยิงเลย อืม ไม่ยิง ไม่เป็นไร หมดดี เดี๋ยวตีเลย ถ้าซอมบี้ถือที่ขุด ถ้าตี อาจจะได้ที่ขุดก็ได้ เป็นไปได้ เราจะบู๊แล้วกัน เดี๋ยวออกไปก็จะเจอแมงมุม ซึ่งแมงมุมเป็นสิ่งที่ร้ายมาก งอ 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 โดนอะไรข้างหลังอ่ะ โอ้ย เกลตันแมงมุมด้วย เอาละ เอาละไง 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 อ๋อ ไม่มี ไม่ได้อะไร กลับไปก่อน กลับบ้าน โอ้โน ไข่ เมื่อกี้เจอไข่ อาจจะได้ให้กำเนิดแก้ก็ได้ ให้ไปก็เสียเปล่า บ้านเรายังไม่มีกระจก โอเค ไม่มีอะไรทำแล้วล่ะ นอน นอ จิจิ ปึก อ่า ในเกมในคอมชื่อว่าใบไม้ นอ โอเค มีฐานอยู่ โอเค รูปฝ่ายเข้าไปก็เป็นสามสิบแปด ไม่มีอะไรทำแล้วค่ะ ก็วันนี้เนี่ย ยืนอย่างนี้ก็ใช่ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ผม ลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย กดแชร์ด้วยล่ะ นะครับ เจอกันต่อตอนหน้ากับใบไม้เอาวี Channel ใบไม้ขอลาไปก่อนแล้วก็สโนวี่ด้วย bye bye สิ bye สิ อะไรขึ้นมา ไม่ bye ครับ